พี่น้อง วันนี้มากินข้าวนำข่อยเด้อ มีผัดงอเงี้ยว ใส่ผักจีนแล้วก็ใส่ไอ้งัว เนื้องัว แล้วก็ทอดด้วง แล้วก็มีส้มผักกาด ทอดไข่เจียว เยอะแยะเลยวันนี้มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า อืมแซ่บคัก ร้อนอยู่เด้พี่น้องเอ๋ย อื้อหือจะตักยากเย็นซะเหลือเกินเนี่ย แซ่บหลายพี่น้อง อือหือ อืมแซ่บอีหลีค่ะ สุดยอด